สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเมนูรสแซ่บมาแนะนำนะครับ กับหมอแขก Channel นะครับ ก็เป็น ห่อหมกหัวปลีใส่หมูสามชั้นนะครับ ก็หัวปลีหนึ่งหัวนะครับ ก็ได้จากสวนที่ปลูกด้านข้างนี่แหละครับ ปลูกเองเนาะ ในที่ทำงานแหละ แล้วก็พริกนะครับ กระเทียมห้ากลีบ หัวหอมหกหัวนะครับ ตะไคร้สามต้น รากผักชี อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ใบแมงลัก หรือแถวบ้านผมเรียก ใบอีตู่นี่แหละครับ ก็ ต้นหอม สี่ต้นนะครับ หมูสามชั้นหนึ่งถ้วยนะ ก็จะมีเกลือด้วยนะครับรสดีกะปิ น้ำปลาแล้วก็ น้ำปลาร้าต้มนะครับ ก็ ก็เตรียมน้ำ ใส่น้ำมะนาวนะครับ ไว้สำหรับแช่ หัวปลีที่หั่นนะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้ มันออกเป็นสีดำนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่านี่แหละครับ ครับหั่นหัวปลีแล้วก็ ใส่น้ำเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มันดำเนาะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรทางอีสานนะครับ ใส่น้ำปลาร้าด้วย นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับ อ่า ก็แช่ไว้ก่อนนะครับ แช่ไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อนนะ ก็โขลกจับหยาบแค่นั้นเองนะครับ โขลกหยาบ โขลกพอหยาบๆนะครับไม่ต้องให้ละเอียด นะก็ เติมกะปิไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็นำหัวปลีมา โขลกรวมเลยนะครับ ครับเมนูทำกินเองนะครับ รสชาติตามชอบ ก็หลักๆก็ใส่ ตามที่แนะนำไปเบื้องต้นนี่แหละครับ ครับก็นำหมูสามชั้นนะครับมาโขลกรวมด้วย เดี๋ยวก็จะปรุงรสไปด้วยนะครับ อ่าก็จะมีรสดีนะครับ ผมใส่ค่อนช้อนเนาะ ใส่ค่อนช้อน ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือ ก็เช่นกันครับ ค่อนช้อนโต๊ะ น้ำปลาครับ เดี๋ยวพอโขลกรวมแล้วก็ ชิมรสชาติดูอีกทีครับ เราอยาก ได้อะไรเพิ่มก็ เติมได้ ออกอีสานหน่อยก็น้ำปลาร้า ช้อนครึ่งนะครับ ตะไคร้ก็ปลูกเองนะครับ ใบแมงลักก็ปลูกเอง ปลีกล้วยก็ ของเราเองนะครับใบกล้วยอีก ก็ตัดจากในสวนนี่แหละครับ แต่ชิมดูนิดนึงครับ รสชาติได้หรือยัง โอเคแล้วครับ อ่า เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะมา นำมาคลุกกับ ต้นหอม ใบแมงลักนะครับ ต้นหอมก็สี่ต้นนะครับ ใบแมงลักก็ถ้วยหนึ่ง ตามชอบครับ คนไม่ค่อยชอบก็ ลดลงได้ แล้วก็ผมก็จะมี พริกสดนะครับ ก็จะปลูกเองแหละครับ ปลอดสารพิษ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ ความชอบผมชอบประเภทเผ็ดๆรสจัดอยู่แล้วนะครับ ครับสุดท้ายก็ ใส่ไข่ครับสองฟอง จะให้เข้ากันดีก็ต้องมือแล้วล่ะครับตอนนี้ ใส่ถุงมือสักหน่อย แซ่บแน่นอนครับเมนูนี้ เคยทำทานมาแล้ว แต่ห่ออาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับ ก็มาห่อกันเลยนะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งเป็นเมนูอาหารเย็นวันนี้ครับ เป็นไงครับ พอได้เนาะ ครับ ก็เป็นห่อนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่รสชาตินี่อร่อยแน่นอน ก็น่าจะเป็นกับข้าวได้ สักสองสามมื้อนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ กับช่อง หมอแขก Channel ครับ ก็จะมี เมนูเด็ดๆ เมนูแซ่บๆ มาให้ ชมกันนะครับ หรือจะมี แซลมอนยำแซลมอน ราดน้ำปลาปลาร้านะครับ ก็เดี๋ยว วันว่างก็จะทำ นะ วันนี้มีเมนูแล้ว เย็นนี้ก็จะมีปลาเผาส้มตำนะครับ แล้วก็ห่อหมกนี่แหละ เป็นกับข้าว อ้าวนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ